มามามาลงเบ็ดกระโดนกันเลยครับโอ้ย กินข้อรอเลยครับ ดูทุกคน อีโปงแต่ละตัวครับโอ้โห ต่อต่อต่ออุ้ยโดนครับคามือเลยนี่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 ใส่ แหม่ใหญ่ๆดีจริงๆครับผมนี่โอ้โหคันกับตกเรือ ดูอุ้ย หลังแดงหลังแดงน่ากินสุดๆเลยทุกคนนี่อ่ะ
เดิมก็เดิมหน่อยนิดนึงอ่ะ
มามามาลงเบ็ดกระโดนกันเลยครับโอ้ย
เอ๊ เห็นไหม
สองตัว
เดี๋ยวหาว่าคุย
อีโปอ่ะไหนอุ้ยอีกอังเกยตวงเนาะ
เคยตัวครับ
กับอีโปงตัวไหนเสเอกส่งมาทางหน้านี่หน่อยนี่ คู่แรกมาเลยครับวันนี้เราพามาตกกันเออเราพากันมาตกปลาคลองน้ำเค็มนะนี่ อ่ะมันมาแล้วทุกคน โดนแล้วครับนี่บรรยากาศคลอง เฮ้ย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 พี่โรดมา เฮ้ยหมานอยู่คนเดียวเลย มาแล้วอุ้ย อุ้ยเสเอกส่งมาข้างหน้านี่ โอ้ยอีโปงใหญ่โอ้โหดูไซส์อะ อีโปงเนี่ยจะคล้ายๆปลาจวดนะทุกคนแต่ปากมันจะทู่ฝาครับแล้วตัวใหญ่ฝานี่ โอ้เด็ดเหลือเกินครับผมอีโปงไซส์ขนาดนี้นี่ ตกอีโปงนี่ต้องถือข้ามมือไว้ยิ่งดีนะทุกคน กินข้อรอเลยครับ โดน นี่ ว้า อีโปงครับผมใส่แหม่ใหญ่ๆดีจริงๆครับผมนี่ อีโปงของน้ำเค็ม มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับเราเปลี่ยนหลุมเปลี่ยนแนวกันหน่อยนะมาอยู่หน้านี้ครับ นู่นไกลๆนู่นนะโปกครับ โตเปล่าอุ้ย อุ้ยตัวเบลอเลยปลาดุกวิ่งอยู่ไหนเอาวิ่งมาเปล่า ฮะ
เอาไม่ได้หน้าตักเอาขาขึ้น
โอ้ย
เอาฮด
โอ้ยปลาดุกตัวเบลอครับนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยของช่างเด็ดโดนโอ้โหคันกับตกเรือ ดูอุ้ย หลังแดงหลังแดงอุ
เอางัดขึ้น้เลยไม่มีอะไรใส่
ย เอ๊ะเอาเลย
ไม่มีไม่มีไอ้ตรงนั้นตัดใจเลย
อ่า
มาใกล้ๆก่อน
แม่ผิดคิวแล้วครับหลังแดง อุ้ยอุ้ยเป็ดเกลียวเป็ดเกลียวเป็ดเกลียว
ฮะ
อุ้ยนี่
เขามีเคสเขาบอกเตรียมของมาเอามาไม่ได้ฮะ
อือหือ พักเที่ยงครับกำลังกินข้าวเที่ยงกันอยู่นี่แม่คันกับตกน้ำเหรอ อือหืออู้ตัวนี้เจ็ดขีดนะเสเอกเนาะแม่รอเลยครับเสเอกนี่ หนักตึบเลยป่ะเสเอก
หนักเลยครับ
ตึงมือเลยเนาะอย่างนี้นะ โคตรเด็ดครับผมกระพงแดงคลองน้ำเค็ม แม่เอ้ยข้าวยังคาปากอยู่เลย อุ้ยอุ้ยคันนี้ของเสือเอกครับโอ้ยกินอีกแล้ว ดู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  มาไหม ตัวป่ะเสือเอก อะไรเอ่ย
โอ้ยเปลี่ยนไปอีโป้งฮะ
ขึ้นยัง อุ้ยดุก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  ดุกทะเลครับ แม่
ของเรางัดขึ้นเลย
โอ้ย
เอาละ อ่านะ
งัดงัดวางไว้ตักพิโรดก่อน นี่อาโปกขยับมาอยู่ใกล้ๆกันครับแนวนี้นี่ อุ้ยดุกโตครับเอา เสกสาวมาคันของช่างณเดชน์โดนอีกแล้วครับ ให้เสกสาวให้แต่อุปสรรคคือ <laughs> มันไปแฝงอยู่ยอดไม้นู่นนี่อีโปงใหญ่ด้วยอุ้ย แม่ เดี๋ยวต้องไปเอาครับ เบ็ดมันสองตาไงมันเลยติด
โดนโดนเด็ด
เฮ้ยโดนแล้วลูกกระโดนฝั่งนู้น อุ้ยมาแล้วปลาเข้าเรือเลยเอ้ยเรือ เอ้ยปลากระหลุด มายังมายัง โตเปล่า โอ้ยชุลมุนชุลมุน เอาไหน
โอ้ย
โอ้ยโดนติดติดกันเลยครับ มายัง ไหนอ่ะอุ้ยอังเกย
โอ้ยลงเป็ดใครวะนะ
เป็นติดพุง พี่โรดโดนอังเกยครับช่างณเดชน์โดนปลาอีโปง
แล้วดูดิ
เฮ้ย เสือเอกโดนอีกแล้วครับทุกคน แม่หมานจริงๆคนนี้ มายังมาอะไรมาอุ้ยอังเกยอังเกย โอ้ยสารพัดปลาครับวันนี้อังเกยมาอีกหนึ่ง มาอีกแล้วครับไอ้หนุ่มมาอีกแล้วครับโอ้เสือเอกหมานจริงว่ะปลาอะไร โอ้โห ติดอะไรนะติด
แน่นอนว่ะต้องต้อง
<laughs> ติดทั้งปากติดทั้งพุงครับอือโดนอีโปงอีกหนึ่งครับผม มาอีกครับมาอีกโอ้ยหมานอยู่คนเดียวครับทั้งลำนี่ ดูนะทุกคนอะไรโอ้โหดู ดูดูดูไหนยื่นมาทางนี้หน่อย โอ้โห ตัวแต่ละตัวนี่ แม่ใหญ่แบบ อืมใหญ่ต้องแบบต้องร้องอ่ะ อีโปงใหญ่ๆอย่างนี้หายากนะทุกคนดูโอ้โหใส่กระชังนี่ เอา มา มัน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  พี่รถโดนพี่รถโดน โอ้โหมาอีกแล้ว แม่แต่ละตัวทุกคน บวกอีกหนึ่งครับ กุ้งเป็นก็เป็นกุ้งไซส์สามบาทที่ช่างเดชดักขายนะครับเอามาตกเนี่ย ตกในคลองกุ้งตัวเล็กๆกำลังดีครับ พี่โรดโดนเนาะ มายัง ถึงยัง นี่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 อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยปะตอบ
อุ้ย
วิทวิทวิท
ขันนู้นขันนู้นขันนู้นโดนอีกอุ้ยโดนโดนโดน สองคันติดเลยครับ คันโป่งเมื่อกี้โดนกระบางไปตวงแล้วนะกำลังปลดอยู่ครับแม่มีทั้งปลากระบาง ทั้งอีโปงทั้งกระลังแดงทั้งปลาดุกครับวันนี้ มายังอู้ยแต่ละตัว แม่โดนสองตัวติดเลยพี่โรดวันนี้ โดนอีกก็โอ้โห ตายแล้วพี่โรดสามตัวติดติดใน ประมาณนักไม่เกินสิบนาทีนั่นนี่เนาะแม่
โดนโดน
ของช่างเดชติดไม้ครับปลาลากของเซกโดนนี่โอ้ยดู แม่ โอ้โห หลุดหลุดหลุดครับของช่างเดชหลุดออกมาแล้วนี่โอ้โห เกือบครับลากไปพันไม้สักพักหนึ่ง แม่ตัวสวยเหมือนเดิมครับผมอีโปงใหญ่
ไอ้ครับ
มาอีกแล้วเหรอโอ้โห อีโปงอีกหนึ่งครับ
ใหญ่แล้ว
ช่วงเวลาของพี่โรดนะมาอีกเนี่ยดู แม่กินอยู่คนเดียวเลยครับรอบบ่ายนี่โอ้โห แม่ยิ่งว่ายิ่งเหมือนยิ่งยุครับมาอีกครับพี่โรด มายังนี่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 ลุย โอ้โหไหนโชว์มาทางนี้หน่อย โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง ตอนนี้เราก็ย้ายไม้กันอีกรอบครับตอนนี้เป็นหัวน้ำลงแล้วนี่น้ำลงเชี่ยวแล้วครับผม จะอยู่กันอีกพักนึงได้ไม่ได้ก็ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วครับ ตกปลากันเพลินๆครับของน้ำเค็มไหนดูของไต่โรดเขาหน่อยดิ <laughs> นี่ ไต่โรดนี่กินเยอะกว่าเพื่อนครับวันนี้ ใครอยากมีประสบการณ์ตกปลาของน้ำเค็มนี่ แหม่ไต่โรดได้นะไต่โรดเขาก็จะเริ่มรับงานแล้วครับทุกคนดูโอ้โห เยอะอยู่คนเดียวเลยครับ เก่งข้อรออีกแล้วนะพี่โรดนะโอ้โห หนักไหม มาแล้วนี่มาแล้วนี่ อู้ยขาววับมาเลยครับอืม โอ้ อะมา โอ้โหดูแต่ละตัว เยี่ยมครับ โดนโดน
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้โป้งมั้ง
โอ้ อะไรอ่ะ
เกยอะ
อังเกยอังเกยนี่ เอาอังเกยมาอีกหนึ่งตัวครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเสกมาแล้ว ปลาอะไรครับ มาแล้วนี่โป่ง โป่งเปล่าอู้โป่งใหญ่ครับ แม่ โอ้ยเฮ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 ้ยมาอีกแล้ว โอ้โหหัวน้ำลงนี่กินดีโอ้ยเฮ้ยเสือเอกดูพัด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 ทิ้งดูคันนี้ โอ้ยดู ใจ แม่นึกว่าปลาของผมก็ติดที่ไหนได้พี่โรดลากสายของผมมาแหม คันเดินเลยครับโอ้โหทุกคน นุ้ย แหมเต็มกำครับอีโปง แม่วันนี้ไตโชว์ใหญ่เลยครับ โอ้โหดูแต่ละตัวแม่เด็ดเหลือเกินครับ โอ้โหมาอีก ตายแล้วไซส์ แม
แก่กันแม่ตายอ่ย่างนี้
นี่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  อีโปงใหญ่ครับผม มาแล้วมาแล้ว
ยืนนะนี่
ได้มาแล้วมา อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนคามือเลยเหมือนกันอุ้ยอุ้ย อ๋ออ๋อพี่โรดเอามาก่อน พี่โรดเลยกดกดเอาเอานี่นี่นี่ใครปั่นอันนี้ทิ้งเอาไปโรดเลย
เอาไปเอ๊ะปลาชอบ
โอ้ยโดนจนกันแล้ว โอ้ย อยู่ไหม
อยู่อยู่
โอ้ยวิทย์คามือครับ พี่โรดได้กดกดหมู ตัวนี้อะไร หนักอยู่ดุกอู้ ว่าแล้วครับวิทย์หนักอยู่นี่ อ่ะสองไปมานิดนึง ดุกทะเลครับผมนี่ก็ยังพอมีตัวปลาดุกนี่ ตอนนี้ ต้องมูฟกลับกันแล้วครับ ตกจนเหยื่อหมดเนาะเกือบสองร้อยตัว กุ้งเป็นสองร้อยตัวครับหมดแล้วตอนนี้ อ่ะก็เดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านเนาะได้อะไรเท่าไหร่บ้างครับผม มาครับผม มาดูสรุปปลากันนะนี่กระชังนี้ของพี่โรดครับ อีโปงใหญ่ๆซะเยอะนะนี่โอ้แล้วก็มีอังเกยนะ แหม่เด็ดเหลือเกินครับ ส่วนตรงนี้เป็นของเสือเอกเสือเอกก็ได้หลากหลายนะทั้งปลาดุกทั้งปลากดครับ แล้วก็อีโปงใหญ่ๆอังเกยเนาะแหม่ ส่วนช่างเดชอยู่นี่ ช่างเดชมาฟุกโดนปลากระพงแดงนะหรือว่าไอ้เขี้ยวของน้ำเค็มตัวหนึ่งครับ ส่วนปลาอื่นก็เป็นพวกอีโปงเหมือนกันปลาดุกเนาะ แล้วก็ปลาอังเกยก็พอได้นะครับผม สามคนเราวันนี้ได้ต่ำๆนี่ ไม่ หลายโลอยู่ครับผมก็เดี๋ยวช่างเดชจะแบ่งปลาพวกนี้เนาะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ ก่อเตาตั้งหม้อใส่น้ำนะครับ ใส่เครื่องต้ม กระเทียมหอมแดงทุบแล้วก็กะปิใช่ไหมแม่
จ้า
วันนี้เราจะทำเมนู
ต้มส้มปลาหลังแดงจ้า
ต้มส้มปลากระลังแดงนะ หรือว่าปลากระพงแดงหรือว่าไอ้เขี้ยวหรือว่าแดงเขี้ยวนะครับ ที่ช่างเดชไปตกมาที่คลองได้มาหนึ่งตัวครับวันนี้แม่เอามาทำเมนู ต้มส้มมะขามใช่ไหมแม่
จ้า
อ่า ใส่เครื่องต้มไปแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกเลยใช่ไหม
จ้า
จัดแล้วครับเมนูบ้านๆของเราวันนี้ต้มส้มสดร้อนๆ ปิดฝารอน้ำเดือดครับ โอ้โห หอมเครื่องต้มหอมกะปิฟุ้งแล้วครับนี่มา น้ำเดือดแล้วก็เอาปลา กำลังแดงลงนะนี
จ้า
่ ฟุกได้มาหนึ่งตัวครับฤดูนี้นี่ต้องล่าเขาเลยกระพงแดง อ่า เป็นฤดูน้ำหวานนะปลากระพงแดง จะค่อนข้างชุมครับในคลองอ่ะปิดไว้ รอน้ำเดือดปลาสุกแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสครับ ได้แล้วนะ มา ตอนแรกเราใส่ไอ้น้ำมะขามเปียกไปหน่อยแล้วใช่ไหมแม่
จ้า
อ่ะ มาเริ่มปรุงรสกันต่อครับ ตัวเดียวก็พอกินแล้วครับ <laughs> พอมื้อละ อ่ะ ใส่เลย ผงปรุงรส แหม ต้องมองกล้องด้วย แล้วก็ผงชูรสใช่ไหม
จ้า
อ่า ต้มส้มเนี่ยก็เป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดทางนี้เลยนะครับ จากนั้นเหยาะเกลือนะครับ เราจะตัดเค็มด้วยเกลือนะ เมนูนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วย อ่า ผักชีฝรั่งใช่ไหมแม่
จ้า
เป็นเครื่องหอมครับ นี่ อือหือ เอาแม่งัดมาดูกันหน่อย น่ากินสุดๆเลยทุกคน นี่อ่ะ อืม แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มส้มปลากระพงแดง มามาทุกคน มากินข้าวกันนะครับ มาครับ มา สดน้ำร้อนๆครับผม นี่ ท่อนเดียวก็พอกินนะ สองคนแม่ลูกครับ <laughs> และกับข้าวแม่วันนี้มีต้มส้มปลากระลังแดงปลาดุก ทะเลแกงส้มหน่อไม้ดอง แล้วก็ปลาอีโปงทอดราดซอสนะครับ ผักน้ำพริกขาดไม่ได้นี่ อ่ะ วันนี้กับข้าวแม่มีหลายอย่างหน่อยครับ มามาดูครับ นี่ ดูเนื้อนะ อือหือ กระพงแดงนี่มันเด็ดสุดๆนะแม่เนาะ บ้านเราก็หากินยากแล้วครับ
จ้า
นี่ อืม แม่ชอบแบบตักน้ำราดนะ แล้วก็คลุกๆข้าวครับ อืม ดู ต้มแบบนี้คนแก่ชอบกินครับ กินง่ายแล้วมันก็เป็นต้มเพื่อสุขภาพนะแม่เนาะ ไม่ไม่มันแล้วก็ไม่เลี่ยนครับ
จ้า
อืม โอ้ยกลืนน้ำลาย อร่อยไหม
อร่อยจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า
อ่า อ่า มากินข้าวกันครับ ขอลองซุปน้ำหน่อย อืม เด็ดสุดๆครับ อร่อยครับ อืม แป๊บเดียวแม่ <laughs> ก็ วิถีชีวิตแบบชนบทนะครับ อยู่บ้านนอกนี่ก็อาหารการกินพอหากินได้เนาะสดสะอาดและก็ปลอดภัยครับ แล้วก็ช่างณเดชน์ใช้ชีวิตอยู่ ที่บ้านเกิดแล้วเนี่ยมันก็เป็นวิถีแบบนี้นะครับ ได้กินข้าวกับแม่พร้อมหน้าพร้อมตาบ่อยๆ ใครที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยได้กลับบ้านช่างณเดชน์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ช่วงเทศกาลช่วงอะไรงี้ใครได้กลับบ้านก็ ถือว่าเป็นของฝันที่ดีเนาะคนที่ทำงานในเมืองอ่ะ เมื่อก่อนช่างณเดชน์ทำงาน อยู่ในเมืองเหมือนกันอยู่ระยองก็กว่าจะได้กลับบ้านแต่ละทีก็ต้องรอเทศกาล วันหยุดยาวต่างๆแบบนี้นะครับมันก็คิดถึงบ้านพอได้กลับบ้านแต่ละครั้งมันก็เหมือนเป็นของฝันเพิ่มพลังชาร์จแบตให้กับตัวเองเนาะแต่ตอนนี้ ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบ อยู่บ้านเกิดแบบเต็มที่แล้วว่ามันก็ยิ่งมีความสุขครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่
คลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย